สวัสดีครับมาพบกับบอยชาโคอีกแล้วนะครับมาพบกับบอยชาโคก็ต้องมีการรีวิวรถสวยๆให้ลูกค้าดูนะครับก่อนจะไปรับชมนะครับบอยรบกวนนะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ในช่องบอยชาโคด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะแล้วก็จะไม่พลาดรถสวยๆด้วยนะครับ ก่อนจะไปรับชมเดี๋ยวบอยแจ้งก่อนว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถซื้อรถได้นะเราจะมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่นะครับแล้วก็ส่งรถถึงบ้านด้วยนะครับแล้วจองกับบอยนะครับจองออนไลน์ปลอดภัย 100% นะครับทุกบาททุกสตางค์โอนเข้าบริษัทให้หมดจะได้สบายใจทั้งสองฝ่ายอ่ะมาดูกันว่าเป็นรุ่นอะไรด้านหลัง นะครับ ด้านหลังนี้ครับก็จะเป็นเจ้าตัว XLT ที่เป็น Open Cab นะอันนี้บางทีลูกค้าถามมากันมากว่า เกียร์ออโต้มีไหมมีนะครับก็จะเป็นในรุ่นของ Open Cab ตัวนี้ก็คือเป็นรุ่น XLT นั่นเองนะครับตัวนี้จะราคาอยู่ที่ 900,000 โทษที 797,000 บาทนะครับขาย4ประตูเยอะเลยลืมราคา ตัวนี้จะอยู่ที่ 797,000 บาทนะตัวนี้ก็แรงม้าอยู่ที่160แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่385นิวตันเมตรจับคู่กับเกียร์6สปีดนะเครื่องยนต์ของเขาจะเป็นเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนั่นเองนะครับมาดูกันว่าบอยได้เปลี่ยนแปลงและตกแต่งอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะครับด้านหน้าที่เห็นได้ชัดนะครับบอยได้แปลงชุดหน้าให้เป็นชุดหน้า F150 Spider นะครับชุดหน้า F150 Spider จะมีข้อเด่นในเรื่องของกระจังหน้าที่มีขนาดใหญ่และเต็มแบบนี้นะครับอันนี้ลูกค้าได้เลือกตัวฟอนต์นะครับที่เป็น FORD ตัวนี้เนี่ยให้เป็นสีดำล้วนลูกค้าคุมโทนดำหรือลูกค้าท่านอื่นอยากจะเป็นสีอื่นก็แจ้งมานะครับเราสามารถเปลี่ยนสีตามต้องการลูกค้าได้นะพร้อมกับไฟสิวที่ลูกค้าเห็นในนี้3จุดเนี่ยเป็นสีขาวอันนี้ก็เลือกสีได้มีสีขาวแบบนี้แล้วก็สีส้มนะครับลูกค้าลองเลือกนะครับส่วนแข้งด้านล่างเช่นเดียวกันลูกค้าสามารถจะเลือกเป็นสีแดงก็ได้บางทีลูกค้าเห็นหลายๆคลิปบอยนะเป็นสีแดงก็คือบอยไปทำสีให้ลูกค้านั่นแหละแต่ถ้าสีเดิมเขาจะเป็นลักษณะสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะ พร้อมกับไฟตัดหมอกของ XLT นะครับจะมีไฟตัดหมอกจากโรงงานมาให้แล้วนะครับก็ใช้ครบๆไปเลยพร้อมกับไฟตัว C นะครับให้ด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ว่าอัปเกรดก็ขึ้นมาก็คือในเรื่องของไฟหน้านั่นเองไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ Mustang นะครับมีคีบ3คีบพร้อมกับไฟวิ่งให้ลูกค้าแบบนี้นะครับส่วนในเรื่องของไฟหรี่ด้านในเนี่ยตัวสีน้ำเงินเนี่ยเราสามารถเลือกสีได้นะครับจะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้หรือจะเป็นสีเหลืองเอยสีขาวเอยหรือสีเขียวเอยลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับผมพร้อมกับตัวครอบเห็นไหมเพื่อให้ดวงตาดูคมชัดมากขึ้นนะครับผม ถัดมาที่ด้านบนในเรื่องของสกู๊ปตัวนี้เป็นสกู๊ปขนาดใหญ่สกู๊ปฟิตนั่นเองตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำล้วนนะครับและสัตว์ตัวนี้ก็จะเป็นรูปม้านั่นเองนะครับตัวนี้จะเป็นม้าสีดำเนาะม้าตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนสีได้เช่นเดียวกันลูกค้าเอาเป็นสีแดงก็ได้นะครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะมันจะมีม้าแบบนี้ แล้วก็กระทิงแล้วก็แรดลูกค้าเลือกเอานะครับอยากได้เป็นสัตว์รูปไหนลองแจ้งบอยมานะครับ ถัดมาที่ด้านข้างบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อขนาด 6 นิ้ว แบบเรียบที่ไม่มีหมุดนะ อันนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะ ติดแน่นหนาแน่นอน เพราะเราจะยึดติด ด้านล่างตามรูเดิมจากบังโคลนเลย สามารถวิ่งได้ยาวๆเลย ไม่หลุดง่ายนะครับผม ถัดมาที่ด้านล่างบ้าง แม็กยางตัวนี้เป็นแม็กขนาดขอบ 16 นิ้วนะครับ รัดกับยาง Monster AT on Terrain สามารถลุยได้ทั้งถนนดำและถนนลูกรังนะครับ ขนาดยางตัวนี้จะเป็น 265 70 R16 นะ ลูกค้าชอบลายนี้ก็จัดนะ หรือว่าจะเป็น Maxxis ก็ได้ หรือจะเป็น Hankook ก็ได้ก็เลือกแบรนด์มานะครับผม ถัดมาที่ด้านข้างตัวนี้เราไม่ได้ครอบแก้มให้ลูกค้าหลายท่าน อาจจะสังเกตว่า เอ้ยทำไม XLT บางท่านบางคันนะที่เป็นสีดำคือเราครอบให้ แต่ถ้าลูกค้าไม่ครอบก็จะเป็นสีโครเมียมแบบหรูหราแบบนี้ไปเลยนะครับผม สติกเกอร์ด้านข้างตัวนี้บอยก็ส่งให้ลูกค้าเลือกนะครับ มีให้เลือกมากกว่า 40 ลาย หรือลูกค้าจะดีไซน์เป็นชื่อตัวเองมาแปะก็ได้ก็แจ้งบอยมาครับบอยมีทีมงานตัดและแปะอย่างมืออาชีพนะครับ อ่ะด้านข้างอีกอย่างหนึ่งที่อัปเกรดขึ้นมา ได้เปลี่ยน บันไดข้างจากของเดิมจากโรงงานออกไปให้เป็นบันไดเหล็กแบบตะแกรงให้ลูกค้า อันนี้ก็ดูออฟโรดมากขึ้นนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักมานะ แล้วก็ในเรื่องของครอบกันรอยบอยก็มีให้นะครับ ตัวนี้ครอบกันรอยก็ดีก็กันแหวนกันเล็บนั่นแหละ ตัวนี้จะเป็นรอยก่อนที่เราครอบให้ลูกค้านะครับ ด้านบนก็ในเรื่องของคิ้ว กันสาด เรามีทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนขับ คนนั่งหรือว่าเบาะแคปตัวนี้เราให้ทั้งหมด 4 ชิ้นเลยนะครับ ด้านบนก็เป็นในเรื่องของราวหลังคาราวหลังคาตัวนี้เราไม่ได้เจาะกับตัวรถนะครับ เราจะแปะกาว 3M แล้วก็เก็บงานด้วยซิลิโคน อันนี้บอยไม่แนะนำให้ไปโหนหรือไปรัดของนะ โอกาสหลุดมันก็จะมีนะ อันนี้เราติดเพื่อความสปอร์ตและสวยงามให้มันครบๆนะ ด้านข้างด้านหลัง ก็จะเป็นในเรื่องของข้อฝาถังเราก็มีให้นะครับ ส่วนสเปคในเรื่องของการเติมเชื้อเพลิงฟอร์ดจะเติมเป็นดีเซลนะครับ สามารถเติม B7 B10 แล้วก็ B20 ได้นะครับผมลูกค้าสะดวก B ไหนก็เติม B นั้นไป บรรทุกของเขาสเปคบรรทุกของเขาก็จะอยู่ที่ 1.3 ตัน หรือว่าประมาณตัน 5 ก็ยังไหวนะครับผม ด้านบนก็เป็น roll bar เหล็กแบบแขนยาวแบรนด์ Outlander ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปของเขา เป็นตัวท็อปยังไงก็คือจะมีในเรื่องของไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ ด้านนั้นนะครับก็ครบเลยนะครับ ด้านท้ายก็จะมีในเรื่องของครอบไฟท้ายให้นะครับ แล้วก็มีครอบเบ้ากันรอยแบบมีดาบให้ลูกค้านะครับผม ด้านล่างมั่งนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นกันชนท้ายเหล็กแบรนด์เดียวกับตัว roll bar ก็คือแบรนด์ Outlander นะครับ ก็จะมีห่วงลากสีแดงนี้ให้นะครับ รุ่น XLT นะครับ เราจะมีในเรื่องของเซ็นเซอร์ให้ลูกค้ามาจากโรงงานแล้วนะ อันนี้เราถอดจากของเดิมมาใส่ให้ลูกค้าเลย ก็จะมีความแม่นยำนะครับ มีทั้งหมด 4 จุดให้นะครับ ส่วนกันชนท้ายรุ่นนี้ก็จะมีข้อดีในเรื่องของมันจะเป็นแบบแขนโอบนะครับ ก็จะปกป้องด้านข้างได้ด้วยนะ การเฉี่ยวชนนะครับผม อีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นรุ่น cab นะครับ cab ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่นะจะเป็นเบาะผ้า แต่คันนี้เดี๋ยวพาไปดูครับเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้กับลูกค้านะครับ อันนี้ลูกค้า request มาด้านในก็อยากจะดูแลรักษาง่ายๆก็จะเป็นในเรื่องของเบาะหนังนั่นเองบอยก็เปลี่ยนให้ลูกค้า นะครับ ตัวนี้เราก็เปลี่ยนให้ลูกค้าลูกค้าก็เลือกได้นะครับเป็นด้ายลักษณะเป็นเดินด้ายสีแดงนะครับ เดินด้ายสีแดงหรือลูกค้าจะเอาเป็นสีดำหรือจะเป็นสีอื่นลองแจ้งมานะครับเดี๋ยวบอยทำให้นะครับแล้วก็ด้านข้างสังเกตก็จะมีเราจะหุ้มถึงด้านข้างด้วยนะครับก็จะเป็นเดินด้ายแดงเช่นเดียวกัน โอเคนะครับ หน้าจอด้วยให้ดูหน้าจอ หน้าจอเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะโอเคตากล้องบอกให้ดูหน้าจอด้วยก็เลยจัดให้ไป สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะได้แคปออโต้แบบนี้นะราคาเงินสดเขาอยู่ที่ 797,000 บาทนะลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้เป็นออโต้ก็แจ้งบอยมามีงบดาวเท่าไหร่อยากแต่งแบบไหนลองทักมาหาบอยชาโคดูเดี๋ยวบอยชาโคจะให้คำปรึกษาอย่างดีเลยวันนี้บอยชาโคที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่แต่อย่าลืมนะครับถ้าจะติดต่อช่องทางก็เดี๋ยวบอยจะทิ้ง ID Line และเบอร์โทร 0645930055 ไว้ให้คุยกัน2ทางก็จะได้รู้เรื่องวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ